สวัสดีค่ะ เว็บท่องเที่ยวพาไปทุกจุดสะดุดตานะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นการรีวิวโรงแรมโฆษะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อันนี้เป็นห้องที่เราพักห้อง 403 อันนี้เป็นบริเวณในห้องนะคะ ด้านในห้องเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นเตียงทวิน ห้องที่เราพักเป็นเตียงทวินแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบบควบคุมไฟก็จะอยู่บริเวณโต๊ะข้างๆหัวเตียง นี่สะดวก โดยที่เราไม่ต้องลุกไปเปิดปิดไฟ แล้วก็ทีวี ตู้เย็น มีกระจก ตรงนี้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า มีหมอนสำรองให้1ใบ 1ใบ ไม้แขวน ก็ใช้ระบบคีย์การ์ด โดยที่เขาจะให้มา2ใบ เผื่อนอน2คนก็จะได้ คนนึงจะไปไหนก็จะได้แบบว่าสะดวก อันนี้เป็นภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นอ่างพร้อม shower ห้องก็ขนาดไม่ใหญ่มาก โรงแรมโฆษะจังหวัดขอนแก่นค่ะ